หลังไป พี่หมอไกรสอนขออนุญาตถามว่า ระหว่างพ่อกับแม่ เราเคยดื้อกับใครมากที่สุด ขยับไปหาคนคนนั้นก่อนลูก เราเคยดื้อกับใครขยับไปหาเขาก่อนนะลูกนะ นาคบอกว่าเคยดื้อกับพ่อ เคยทำให้พ่อเสียใจมากที่สุด นาคเอ๋ย ขยับไปใกล้ๆชายที่เราเรียกว่าพ่อ20 ปีที่พ่อรอคอยมา แต่วันนี้นาคกลับบอกว่าเคยทำให้พ่อผิดหวังในตัวของเธอ ชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าของนาคยังดีไม่พออีกเลยลูก พ่อยังรักเราห่วงเรา ยังทนุถนอมเราไม่พออีกเลยลูก นาคจึงทำให้พ่อต้องเสียอกเสียใจ ผิดหวังเพราะตัวของมอส จะมีชายคนไหนที่จะยิ่งใหญ่ แสนดีเท่ากับชายคนนี้ ไม่มีอีกแล้ว คนอื่นบอกรักเจ้ายังไม่เท่าพ่อตี คนอื่นบอกรักเจ้ายังไม่เท่าพ่อดุ
อันไหนปานใจ
ที่พ่อดุด่าไปเพราะว่าพ่อรักเราห่วงเรา
แท็กแล้วเหรอ
กลัวเราจะหลงผิด ไปหลงเพื่อนเชื่อเพื่อนเสเพ นาคเอ๋ย ขอกราบลงฝ่ามือของชายที่หนูเรียกว่าพ่อ พ่อแบมือไว้ที่เรือนตัก ให้ลูกมอสได้กราบขอขมา รักพ่อจงถนอมน้ำใจพ่อ ต่อไปมอสจะทำอะไรก็ถนอมใจผู้ชายคนนี้มั่ง พ่อของเรากราบ3 ครั้งกราบแบมือเลยลูก พ่อปลื้มใจ ดีใจที่มอสได้บวชแทนคุณพ่อจ๋า หากมอสเคยทำอะไรให้พ่อผิดหวัง พ่อจงอโหสิกรรมให้มอสด้วย มอสจะบวชเรียนแทนคุณ เพื่อให้พ่อได้เกาะชายจีวรขึ้นเมืองสวรรค์เมืองนิพพานกัน กราบพ่อแล้วขยับไปหาแม่ หญิงอื่นหมื่นแสนที่ว่าดีเลิศ จะไม่ประเสริฐเท่ากับหญิงคนนี้ นางเอ๋ย แม่จะแบมือสองมือของแม่ ที่เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกโดยไม่รังเกียจ ถึงแม่จะเหนื่อย แม่จะเหนื่อย แม่ก็ทนเพื่อลูก ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเธอ ขอกราบลงที่ฝ่ามือของหญิงที่หนูเรียกว่าแม่3 ครั้งช้าๆนะลูก กราบลงไปเลยลูก น้ำตาแห่งความกตัญญูความปลื้มปิติ เป็นสายใยรักหล่อเลี้ยงหัวใจสายทารา เอนกายลงนอนที่เรือนตักของหญิงคนนี้สักวันหนึ่งลูก ที่หนูเคยกินเคยนอนเคยอาศัย ขี้รถเยี่ยวรถบนเรือนตักของแม่นั่งพับเพียบลูก แล้วหนูก็เอนกายลงนอนไปที่ตักของแม่เลย แม่ช่วยลูบหลังให้ลูกชายนะแม่จ๋า นอนเถอะนะลูกนะ
บทความพระคุณแม่นั้นได้กล่าวไว้ว่า คุณมารดานั้นน่ะ มากความหมาย ล้วนหลากหลายสูงล้ำ คำว่าแม่ อันฟ้าสูง สูงกว่าฟ้า สุดตาแล ฟ้าอย่างแพ้ พ่อแม่มีคุณ ลูกอุ่นใจ อันความรัก พ่อแม่รักลูก ผูกใจนวง เลือดในสวง แม่ยอมให้ลูกดูด พิสูจน์ได้ อันความรัก พ่อแม่รักลูกยิ่ง เนื้อสิ่งใด บวชเรียนไว้ แล้วจำให้มั่น กตัญญูนะลูกชายนะ เอ๋เอ๋ หนอนนะลูกชายของแม่ เอ๋เอ๋ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้า ห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยามนอนเปล แม่ เรา เฝ้า ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล มิห่างอนเน ไป จนไกล แต่ เล็กจนโต แม่ถนอม แม่ พายพร้อมย่อมเกิดจากน้ำลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา ใด ไม่ใช่ได้นา เพราะค่าน้ำนม ควร คิดที่ในใจ ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก ผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกหวัง แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน ปวดเกลียฟ้าเพียจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย เอ
นะครับเดี๋ยวนะค่อยๆขยับมานะครับผม ครับค่อยๆขยับมานั่งตรงพ่อนะลูกนะค่อยๆลุกขึ้นมา เดี๋ยวหนูก็นั่งพับเพียบตรงพ่อนะแล้วก็ขอพ่อนั่งตรงนั้นเลยครับ เดี๋ยวให้ลูกชายซบตักสักนิดหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ปลื้มใจดีใจนะฮะที่ได้บวชลูกชายแล้วนะฮะ อ่ะขยับไปใกล้ๆพ่อขอหนูนอนที่เรือนตักของพ่อพ่อลูบหลัง ให้ลูกชายนะครับเกิดมาค้ำมาคูณพ่อแล้วขอให้ลูกของพ่อจงเลี้ยงดูง่ายๆ
เอ
ลูกเอื้อมมือไปกอดเอวพ่อก็ได้นะครับ
เขาบอกว่า พระคุณพ่อนั้นล้ำฟ้า มหาสมุทร พระคุณแม่นั้นสูงสุด มหาศาล พระคุณของพ่อ ยิ่งใหญ่กว่าใครในจักรวาล ใครจะปาน พ่อแม่ฉัน นั้นคงไม่มี
พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อชี วิตยิ่งใหญ่ กว่าปัทภี ขอสดุดี คุณพ่อ ลูกๆทุกคนจะรวยหรือจน อย่าดังรอ เรียกทดแทนคุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่านตาย พระคุณของพ่อ สูงพอพระเบื้องบน ลูกชายหญิง กี่คนพ่อก็ทนเลี้ยงลูกได้ ได้ดิบได้ดีอย่าพากันหนี พ่อ ไป พ่อคนเดียวเลี้ยงลูกได้ หญิงและชายควรไตรตรอง พ่อ นี้ เงินไม่มี ต้องอดทนเลี้ยงลูกกี่คน ต้องดิ้นรนหาเงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้หมนมองปวดที่คอ ยกย่อง ญาติพี่น้อง ได้เห็น พระคุณของพ่อ ที่ท่านก็ กำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ลืมตา เป็นวาสนา สูงเด่น พ่อยังไม่ตายลูกอย่าได้ สร้างเวรมาบวชให้พ่อ ตอนเป็นดีกว่าบวชเนื้อ หน้าไฟ
พ่อแม่นี้แสนดีมีจาคะ เสียสละเพื่อลูกได้ทุกอย่าง ทรัพย์ชีวิตพ่อแม่นั้นพร้อมยอมวายวาง เพียงเพื่อสร้างความสุขให้ลูกตน เอ๋ ลูกชายของพ่อ
เอ
เอ
๊ รอใช่ไหมลูกนะ
๋
พ่อ นี้ เงินไม่มีต้องอดทนเลี้ยงลูกกี่คนต้องดิ้นรนหาเงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้หมดมอง บวชให้ นยกย่อง ญาติพี่น้อง ได้เห็น พระคุณของพ่อที่ท่านก็กำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ลืมตาเป็นวาสนา สูงเด่น พ่อยังไม่ตายลูกจะได้ สร้างเวร มาบวชให้พ่อ ตอนเป็น ดีกว่าบวชเน้น หน้า ไฟ
เอ๊
เอ๋
นะ ประนมมือหันไปหาคุณพ่อ นาคมอสเคยบอกรักพ่อไหมครับ เคยบอกรักพ่อไหม ไม่เคยวันนี้เดี๋ยวจะบวชให้พ่อแล้วนะครับน่าจะบอกรักพ่อดังๆสักครั้งหนึ่งทำได้ไหมครับ ทำได้ก็บอกรักพ่อแล้วเข้าไปกอดพ่อขอบคุณพ่อทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะที่ให้ลูกมาเอาเข้าไปเลยครับ เอาเสียงปรบมือเลยครับ หันมาหาแม่ลำพองนะครับ แล้วก็บอกรักคุณแม่กอดคุณแม่หอมคุณแม่ให้ชื่นใจผมรักแม่นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แล้วก็กราบแม่สามครั้งนะลูกนะกราบพ่อสามครั้งแล้วหันหลังกลับมานั่งที่เดิม เมื่อเห็นลูกหลับพ่อกับแม่ยังขยับเข้าไปจูบ เอาแม่ลบลูกหลังให้ พ่อจะเหนื่อยแม่จะยากสักแค่ไหน บอกเลยจะไม่นายหน้านี้ ถึงยามกลางคืนหน้าเตือนดึกๆพ่อแม่ก็นึกกลัวลูกจะหนาวคอยเอาผ้าห่มมากันลมให้เจ้า อาบน้ำป้อนข้าวลูกข้า พระคุณของใคร ที่ไหนวะแน่ นี่พระคุณของใครที่ไหนวะแน่ เไม่เหมือนพ่อกับแม่เลี้ยงนาคมา พระคุณของบิดามารดา ถึงหมอทั้งสามจะยกแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้ามาเปรียบเทียบเป็นกระดาษ ตัดไม้ในป่ามาเหลามาเสียบให้เป็นดินสอหรือว่าปากกานำน้ำในพระคงคามหาสมุทรเป็นน้ำหมึกจดจำจารึกบันทึกอานิสงส์ บิดรมารดาไม่จบไม่สิ้นหมดไม้ในป่าหมดอากาศหมดน้ำในมหาสมุทรก็ไม่สามารถทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ บทเรียนครั้งนี้แทนคุณค่าคุณแม่ได้เพียงน้ำหนมสามหยดเท่านั้นขอให้นาคน้องจงตั้งใจบวชเถิด แม่ยิ้มเลย แม่ลำพองยิ้มเลย แม่ถูกใจถึงมีทรัพย์มากมายก็ไร้สุข
จ้ะ เขาว่าอย่างนั้น
ถ้าแม้มีลูกคอยทำลายให้สิ้นสูญ
นั่นน่ะสิค่ะ
ถ้าทรัพย์มีลูกดีมีเพิ่มพูน
จ้า
สุขสมบูรณ์ทั้งกายใจหาได้ปาน แม่ลำพองก็ชอบคุณพ่อคุณแม่ เนาะ
เราฟังเพลงนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆนะ
เป็นอย่างนั้นนะสิเนาะ
วันนี้ก็ทุกคนก็เลยคิดถึงคุณพ่อคุณแม
ก็เว่ลาจะไปวิ่งเล่นหกล้มเนี่ยคิดถึงคุณแม่ก่อนเลย
จ้า
แล้วไปร้านโชห่วยถ้าหิวลูกอมขนมเนี่ยนะ
จ้า
ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับนี่แหละนึกถึงพ่อแม่ตลอดเวลาแต่ในตอนนี้น่าจะหนูตั้งใจบวชสักกี่พรรษาลูก
จ้า
ฮะ บวชเดือนหนึ่งเดือนสานะ
หนึ่งเดือนสามค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกถึงจะบวชน้อยมันไม่ใช่ได้บุญจะได้บุญน้อย
ใช่ค่ะ
บวชมากจะได้บุญมากก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ละค่ะ
อยู่ที่ตัวของนาคมอสจะปฏิบัติตัวได้ดีขนาดไหน
ค่ะ
รูปหล่ออย่างนี้พ่อนาคมีกิ๊กหรือยัง ไม่มีแล้ว
กิ๊กไม่มีละค่ะ
แล้วมีกุ๊กหรือยัง กิ๊กก็ไม่มีกุ๊กก็ไม่มี
กิ๊กนี่คืออะไรคะ
คบหาดูใจแชทคุยกันไลน์คุยกันแอบโทรกันไปนัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงเขาเรียกกิ๊ก
เล็ก <laughs> พ่อนาคก็สงสัยกิ๊กเนี่ยพอจะเข้าใจแล้วกุ๊กล่ะคะ
มันเข้ามาทำกับข้าวให้กินที่บ้านแล้ว <laughs> เอาละแต่วันนี้เราต้องสุภาพนิดหนึ่ง
ค่ะ
การบวชอย่างนี้นั้นนุ่งขาวห่มขาวเราต้องเรียกแฟนเขาว่าสีกา
อ๋อถ้าวันนี้ใครเป็นแฟนนาคเนี่ยก็คือสีกานะคะ
ครับผมต้องเรียกสีกาถึงจะสละสลวยแบบบาลี
จ้า
แต่ในวันนี้ไม่รู้ตัวจริงเขามีหรือเปล่าแม่เขามีสีกาไหมครับ มีไม่มีไม่รู้เดี๋ยวจะให้ยิปซีศรีสาครเป็นตัวแทนลองเรียกดูลองร้องดูถ้าตัวจริงเขามีพี่เชื่อเลยว่าเขาจะต้องถูกใจแล้วมาตบรางวัลให้ยิปซี
ถ้าเกิดว่าวันนี้เขามีสีกาตัวจริง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าหนูร้องดีๆแล้วพี่
เขาจะเอารางวัลมาตบให้เลยครับ
โอ้ถ้าหนูร้องดีแล้วสีกาเนี่ยเขาจะเอารางวัลมาตบให้เนาะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าหนูร้องไม่ดีแล้วพี่
จะรออะไรก็ลากไปตบหลังบ้านสิ
ต้องร้องให้ดีนะ
จะร้องดีๆจ้ะ
อ่ะมาฟังสีกาสั่งนาคนะจ๊ะ
ครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราจะแกะภาษีและร่วมเวียนเทียนกันต่อนะจ๊ะ
เป็นพิธีต่อไป
เสร็จจากพิธีทำขวัญนาคแล้วเรามีดนตรีโต๊ะจีนต่อเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับผม วันนี้ยิปซีอยู่ร้องเพลงด้วย
จ้า
จ้ะ
โอ้นาคจ้า สีกาขอสั่ง ตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนดิต้องเอาอาจีวรมาหอมกายปฏิบัติแม่พอง ปฏิบัติแบบอง พระทรงไทยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะละนาต้องลดละ จะข่าวคลึกลองไม่ได้ทำมาชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกวันเนี่ยจะจากกันไป
โอ้โห เสียงหวานหวาน เอ๊ะ
สรุปมีหรือเปล่าสีกา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเขาก็มา
จะจากกันไป เราใจแทบสิ้นจากไปคลองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็น ทุกวันละจำต้องจากกันเนี่ยไปแสนไกล ไม่เอาผ้า เหลืองมาไว้ห่ม ทำให้ญาติโยมได้เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอ่ยน้ำพนา จากไปละสุดแสนอะไรหัวใจผูกพันเนี่ยสงสารพ่อนะ
คนไหนนะแฟนนาคเนี่ย
สงสารพ่อนะ ต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จากหน้า วันวานและยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใคร จะแลคนเฒ่า คนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลกันรวมทั้งสีกามองหาไม่มีละแอบมองหน้า เออ แอบมองหน้าตา น้ำตาตกขอ ให้มีโชคมีราศี คนเคยพบกันเนอะมานานปีแล้วนะตั้งแต่นี้เนี่ยต้องห่างไกลขอเตือนแน่สักที สักกี่นาสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อย จงใหญ่ ไม่ คิดถึงคนเก่า ที่เรามันหมายสึกมาเมื่อไรแล้วจะให้รางวัลเอ่ย
ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยจ้า เสียวหลังวับเลย
ทำไมอ่ะ
ก็กลัวเขาจะมาตบอ่ะจี จ้า
<laughs> เดี๋ยวน้องยิปซีเนี่ยยังอยู่กินเลี้ยงนะคะเดี๋ยววันนี้มีอัลบั้มชุดใหม่บทเพลงใหม่ๆเพราะๆมาให้ฟังกันด้วย
ครับ ครับ มาฝากกันเลย
นะคะบนเวที
จ้าเราจะใช้เวลาตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับผมในตอนนี้เจ้าหน้านะจ๊ะประนมมือขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับจะบอกเรื่องข้อวัดข้อปฏิบัตินะฮะและจะเชิญขวัญให้เจ้านาคคำว่านาคมาจากไหนทำไมต้องมีพญานาคอยู่ในงานพิธีเพราะพญานาคเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานมาบวชในศาสนาพุทธไม่ได้พญานาคมีฤทธิ์เดชนะฮะจึงจำแรงแปลงกายมาเป็นมนุษย์มาขอบวชกับพระศาสดาพระศาสดาจึงได้ทำการบวชให้เพราะสมัยก่อนไม่ต้องมีคู่สวดไม่ต้องมีพระลำดับมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวเพียงเอ่ยคำว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็จะเป็นพระได้แล้วเพียงพญานาคตนนั้นบวชได้เพียง7
ค่ะ
วัน 7 คืนร่างกายก็กลายกลับมาเป็นพญานาคดังเดิมพระเณรรู้ชัดว่ามีสัตว์เดรัจฉานมาบวชในศาสนาพุทธของเราจึงได้ทำการขับไล่พญานาคตนนั้นออกจากลานวัดนั้นไปพญานาคก็เสียใจได้ลั่นวาจากับพุทธองค์ไว้ว่าหากมาดแม้นตัวข้าพเจ้านี้บวชอยู่ในศาสนาพุทธไม่ได้แล้วก็ขอฝากชื่อเสียงเรียงนามว่านาคาไว้ในศา